สวัสดีครับผมอยู่กับผม Lukus Matin นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมเกียรติยศยากุซ่านะครับผมของค่าย พี จี ชนะด้วยวงล้อตัวคูณที่เพิ่มสูงสูงขึ้นนะครับผม อ่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนละกันนะผมตารางการจ่าย มีลักษณะประมาณนี้เลย ตัวคูณนะครับผมถ้ามีตัวผู้ชายนะครับจะตัวตัวคูณจะตกลงมาข้างล่างนะ สาม scatter ก็หมุนฟรีนะครับซื้อได้นะครับผมเกมนี้อ่ะ วันนี้เรามีทุนมาหนึ่งหมื่นบาทเราจะเริ่มต้นที่ bet สิบนะผม bet สิบนะ ไม่รู้ว่าจะออกก้อยหรือหัวนะผมเกมนี้นะ วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์เพื่อนดูนะคะผมด้วยการซื้อ ให้เพื่อนดูสองไม้ สองไม้เป่งๆลุยไม้แรก สามตัวเข้าหมุนฟรีนะผมสิบสองหมุนการหมุนฟรีตัวคุณจะเก็บ รวบรวมในจะอยู่จนกว่าจะทั้งมันจะครบรอบการหมุนฟรีจบนะผม เย้ ครับผมตอนรวมจะรวมกันมาให้นะ อย่างนี้นะผม ห้ามหมุนครับ ตัวผู้ชายไม่มาเลยเว้ย ใครจะเชื่อ ยากุซ่าไม่มา อือหือ เจ็บเจ็บครับผมเจ็บเจ็บอ้าวไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตกดเล่นไปก่อน กดเล่นไปก่อนได้นะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะผมไม้ที่สองของเราเลย สามตัวนะเข้าหมุนฟรีสิบสองครั้ง อายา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  มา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 โอ้โห เพื่อ เพื่ออะไรเพื่อน มาอยู่นะแต่ไม่ไหลอะ ไม่สุดว่ะเพื่อน โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรนะผม เผื่อมันให้เองนะ ไม้หนึ่งไม่ให้ ไม้สองไม่ให้ ไม้สามต้องให้เรานะ ไม่สุดว่ะเพื่อน ก็เกือบนะ มาสองตัวเมื่อกี้ ดูดิ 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 เอามาเพื่อน แล้วก็เรียนนะครับผม สามตัวหนึ่งสองสามสิบสองหมุนครับผม สุดท้ายของเราจริงๆนะผม ขออนุญาตเป็นสุดท้ายของเรานะเพื่อน ไอ้ยากุซ่ายังไม่มาเลยนะ อือหือ ประมาณนี้แล้วกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ